พังงากันค่ะ นายบัญชาธนูอินรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาประชุมข้าราชการพนักงานลูกจ้างและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ภายในอาคารศาลากลางจังหวัดพังงาเพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินโดยจังหวัดพังงาค่ะได้ทำการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นด้วยการจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารศาลากลางจังหวัดพังงาค่ะ
โดยต้นเพลิงเกิดจากบริเวณชั้น สาม ของตัวอาคารไฟได้โหมไหม้อย่างรุนแรง โดยใช้สายดับเพลิงที่อยู่ในตัวอาคารเข้าระงับเหตุ ไฟยังคงไม่สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ใช้เสียงสัญญาณแจ้งทุกคนในอาคารทำการอพยพออกจากตัวอาคาร เดินไปตามทิศทางที่กำหนดทันที พร้อมแจ้งเหตุไปยังสถานีดับเพลิงทั้งปภ.พังงาเทศบาลเมืองพังงาและอบต.ที่อยู่ใกล้เคียงที่มีรถน้ำฉีดค่ะรถฉีดน้ำนะคะเข้าระงับเหตุและรวมไปถึงการแจ้งศูนย์นเรนทรพังงานำรถฉุกเฉินเข้าปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าระงับเหตุค่ะ
ค่ะหลังอพยพผู้คนนะคะและตรวจสอบทำให้ทราบว่ามีผู้สูญหายสองรายรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ได้มีการสั่งการให้ทีมกู้ภัยเข้าทำการค้นหาและช่วยเหลือทันทีจากการตรวจค้นนะคะพบผู้สูญหายสองรายติดอยู่บนตัวอาคารไม่สามารถหนีลงมาได้ทันและไร้รับความบาดเจ็บค่ะทีมกู้ภัยจึงได้นำตัวลงมาข้างล่างส่งต่อให้ทีมแพทย์ฉุกเฉินทำการรักษาความปลอดภัยภายหลังเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมเพลิงไว้ได้จนสงบรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาจึงสั่งยุติสถานการณ์ปิดกั้นที่เกิดเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบเพื่อหาหลักฐานและสาเหตุต่อไปค่ะสำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้นะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการค่ะได้รู้จักวิธีการขั้นตอนการปฏิบัติรู้ทิศทางที่จะต้องวิ่งหนีออกจากอาคารหากเกิดเหตุขึ้นนะคะแล้วก็รู้ตำแหน่งของถังดับเพลิงที่ติดตั้งไว้พร้อมทั้งเรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยไม่ตื่นตระหนกรวมทั้งให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะได้รับได้รู้จักการเผชิญเหตุได้ฝึกประสบการณ์ให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ